เกษตรกรดีเด่น สาขาอาชีพทำไร่ อำเภอชุมพลบุรี นายธีรศักดิ์บุญครอง ประวัติส่วนตัว นายธีรศักดิ์บุญครอง เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสี่ หมู่ที่ แปด ตำบลสระขุด อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ ประกอบอาชีพการเกษตร ด้านการทำพืชไร่ ได้แก่ อ้อยโรงงาน และข้าว ความภาคภูมิใจในอาชีพ อาชีพเกษตรกรรม ถือเป็นอาชีพที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ประเทศไทยสามารถผลิตผลผลิตทางการเกษตร หล่อเลี้ยงประชากรในชาติ และส่งขายออกไปทั่วโลก เป็นอาชีพที่คนไทยทำมาตั้งแต่บรรพบุรุษ แต่เกษตรกรส่วนใหญ่ยังอยู่ในฐานะยากจน ข้าพเจ้าเป็นผู้หนึ่งที่มีความมุ่งมั่นพัฒนาอาชีพการเกษตรของตนเองเรื่อยมา ทั้งการเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ได้ปฏิบัติจริง และศึกษาด้วยตนเองมาตั้งแต่เยาว์วัย จวบจนถึงปัจจุบัน นับช่วงเวลาที่คลุกคลีอยู่กับอาชีพเกษตรกรรมมาเป็นเวลามากกว่า สิบห้า ปี ทั้งลองผิดลองถูกด้วยตนเอง ศึกษาเพิ่มเติมจากการไปดูงานที่อื่น แล้วนำมาปรับใช้ในกิจกรรมการเกษตรของครอบครัว จนประสบความสำเร็จ ข้าพเจ้า พยายามไม่ย่อท้อ แม้พบกับอุปสรรคน้อยใหญ่ พยายามมุ่งมั่นพัฒนาตนเองตลอดเวลา พร้อมถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับลูกหลาน ขณะเดียวกันก็พัฒนาเพื่อนบ้าน ชุมชน ท้องถิ่น ควบคู่ไปด้วย จนปัจจุบันหมู่บ้านมีการพัฒนา ประชาชนมีความสามัคคี การประกอบอาชีพการเกษตร ทำให้พวกเรามีกิน มีใช้ อยู่ได้ และได้อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข ไม่ต้องจากภูมิลำเนาไปขายแรงงานต่างถิ่น ข้อมูลและที่มาของการประกอบอาชีพทำไร่ นายธีรศักดิ์บุญครอง เกิดที่ตำบลสระขุด อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เข้ากรุงเทพมหานครตั้งแต่อายุ สิบห้า ไปขายแรงงานในเมืองกรุง ทำงานได้มาก็ไม่มีเงินเก็บ อยากจะกลับมาอยู่บ้าน ก่อนจะกลับมาอยู่บ้าน คิดคำนวณค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิต ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ได้ไหม จะเอารายได้มาจากที่ใด ในการเลี้ยงชีพ การทำนาเพียงอย่างเดียวก็รู้อยู่แล้ว ว่ารายรับไม่พอกับรายจ่ายแน่นอน ก็เลยคิดอยากได้รถไถสักคัน เผื่อไว้รับจ้างทางการเกษตร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็ได้ตัดสินใจลาออกจากงาน เริ่มแรกนั้นได้ทำการปลูกข้าวนาปี แต่ผลผลิตที่ได้ต่ำ จึงมีความคิดริเริ่มที่จะปรับเปลี่ยนพื้นที่ปลูกข้าวไปปลูกอ้อย แต่ก็ยังไม่มีความรู้เรื่องการปลูกอ้อย นายธีรศักดิ์บุญครองเป็นเกษตรกรที่มีความขยัน มุ่งมั่น และเอาใจใส่ต่อการทำการเกษตร ได้ขวนขวายหาความรู้ในการทำการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการทำนา การปลูกอ้อยโรงงาน จึงเริ่มศึกษาจากเกษตรกรที่มีประสบการณ์ และเห็นว่าอ้อยโรงงาน เป็นพืชอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ มีโรงงานรับซื้ออยู่ไม่ไกลจากพื้นที่ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรสนับสนุนความรู้การปลูกอ้อย และมีสินเชื่อปัจจัยการผลิตด้วย ทำให้เริ่มศึกษาการปลูกอ้อยโรงงานอย่างจริงจัง พร้อมกับปฏิบัติควบคู่กับหลักวิชาการ ซึ่งอ้อยเป็นพืชที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม นอกจากการแปรรูปเป็นน้ำตาลทรายแล้ว ยังสามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่อเนื่อง หลายชนิด มีตลาดรองรับผลผลิตที่แน่นอน สามารถสร้างความมั่นคง เลี้ยงครอบครัวได้ จึงได้ทดลองปลูกครั้งแรกในพื้นที่ หก ไร่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เครื่องปลูกอ้อยก็ไม่มี ต้องจ้างรถปลูกไร่ละ แปดร้อย บาท พอเริ่มมีคนปลูกมากขึ้น รายได้ก็พอมีจากการรับจ้างไถ และไถบุกเบิก ก็เลยคิดว่าถ้ามีเครื่องปลูกอ้อยก็คงจะลดต้นทุนได้อีก และได้รับจ้างด้วย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงได้ซื้อเครื่องปลูกอ้อย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ได้ซื้อเครื่องฝังปุ๋ยอ้อย และอีกหลายเครื่องมือ รวมไปถึงซื้อรถบรรทุกไว้ขนอ้อยเข้าโรงงาน และรับจ้างขนให้เกษตรกรรายอื่นด้วย แรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ อาชีพทำการเกษตรเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าตั้งแต่เด็กจนโต เป็นอาชีพที่เหนื่อยหนัก แต่ตนเองคิดว่าจะต้องทำให้ประสบความสำเร็จให้ได้ เพราะตนเองก็เป็นคนในครอบครัวเกษตรกร การทำอาชีพการเกษตรแต่ก่อนทำกันยากลำบาก เพราะขาดความรู้ เคยทำยังไงก็ทำตามวิถีเดิม อาศัยธรรมชาติทำให้ผลผลิตที่ได้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ถ้าปีไหนฝนแล้งน้ำท่วม ต้องประสบปัญหาการขาดทุน ดังนั้นข้าพเจ้าจึงเข้าใจคำว่าลำบากเป็นอย่างดี การทำนาเพียงอย่างเดียวคงไม่ตอบโจทย์ ลองปลูกพืชชนิดอื่น จึงได้ลองปลูกอ้อย เริ่มจากพื้นที่ไม่กี่ไร่ ไม่มีเครื่องทุ่นแรงในการปลูกอ้อย แต่ก็ไม่ย่อท้อหารายได้เพิ่ม โดยการรับจ้างไถแปรและไถบุกเบิก เมื่อพอมีกำลังก็ได้ซื้อเครื่องปลูกอ้อย และเครื่องฝังปุ๋ย ทำให้สามารถลดต้นทุนได้ และยังรับจ้างได้อีกด้วย ครอบครัวคือแรงบันดาลใจให้ข้าพเจ้ามุ่งมั่นไม่ย่อท้อ ไม่คิดหนีจากอาชีพเกษตร ไม่กลัวเหนื่อย ไม่เกียจค้าน ไม่เคยอายใครที่จะบอกว่าพ่อแม่มีอาชีพเกษตรกร หรือครอบครัวทำการเกษตร ครอบครัวคือเหตุผลเป็นแรงจูงใจให้ข้าพเจ้าสู้ต่อไป และทุกวันนี้ไม่ได้สู้เพื่อครอบครัวเท่านั้น แต่ฟันฝ่าเพื่อคนรอบข้างด้วย เพื่อคนในชุมชน เพื่อหมู่บ้าน เพื่อสังคมท้องถิ่น อยากเห็นทุกคนดีขึ้น มีกิน มีใช้ มีสุข ความคิดริเริ่มและความพยายามฟันฝ่าอุปสรรคในการทำไร่ การจัดการแปลงผลิต การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม มีการใช้เทคโนโลยีในการปรับปรุงสภาพการผลิต มีการจัดการด้านการผลิตทั้งแปลงขยายต้นพันธุ์ และแปลงผลิตอ้อยโรงงาน มีการเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ ที่มีการคัดเลือกพันธุ์ดี ทำแปลงขยายพันธุ์ไว้ใช้เอง และกระจายสู่เกษตรกรรายอื่นๆในชุมชนที่สนใจ มีการปรับปรุงบำรุงดินโดยใช้ปุ๋ยคอก การแก้ไขปัญหาในการผลิตพืชในด้านต่างๆ เช่นด้านพื้นที่ ปัญหาดินเสื่อมโทรมเนื่องจากการทำเกษตรมานาน แก้ปัญหาโดยการใส่ปุ๋ยมูลไก่มูลวัวแล้วไถกลบ เพื่อบำรุงโครงสร้างของดิน ไม่เผาอ้อยก่อนการเก็บเกี่ยว ด้านแรงงาน ปัญหาส่วนใหญ่ในการทำอ้อย คือการขาดแคลนแรงงานคน จึงแก้ไขปัญหาด้วยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เช่น การใช้เครื่องจักรกลในการปลูก การกำจัดวัชพืช การขนย้าย แต่ในพื้นที่ที่เครื่องจักรเข้าไม่ได้ ก็จะใช้แรงงานคน ซึ่งเป็นแรงงานในชุมชน เพื่อเป็นการสร้างรายได้ในชุมชนจากการจ้างงานอีกด้วย ด้านวิชาการ เข้ารับการอบรมเพิ่มพูนความรู้ ศึกษาหาความรู้ต่างๆด้วยตนเอง แนวคิดในการทำงาน การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ในการประกอบอาชีพให้เกิดความรู้พึ่งพาตนเอง ลดการพึ่งพาปัจจัยภายนอก ช่วยเหลือชุมชนได้ มีความภาคภูมิใจและรักในอาชีพเกษตรกรรม มีการเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลใหม่ๆ นำสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้มาใช้ในอาชีพ สามารถพัฒนางานด้านการเกษตร กิจกรรมการผลิตอ้อย ต้นทุนการผลิตอ้อยย้อนหลัง สาม ปี ความเป็นผู้นำและการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในด้านต่างๆ การทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นที่ปรึกษาด้านการเกษตร ให้การสนับสนุนเกษตรกรประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน